สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Honda CRV เข้ามาเปลี่ยนยางสี่เส้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Honda CRV นะคะ เป็นยาง BRIDGESTONE รุ่น Ruler สี่เจ็ดศูนย์ นะคะ เป็นดอกละเอียดนุ่มเงียบนะคะ เหมาะกับรถ SUV และ CUV โดยตรงนะคะ ไซส์ สองสองห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ลวดลายยางก็จะเป็นดอก ทางร้านนะคะก็มีบริการหลังการขายให้ลูกค้าสามารถมาใช้บริการหลังการขายได้ฟรีไม่ว่าจะเป็นสลับยางของล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนใส่เสร็จกันเลยค่ะสำหรับ Honda CRV ที่เข้ามาเปลี่ยนยางสี่เส้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง BRIDGESTONE รุ่น Ruler สี่เจ็ดศูนย์ นะคะ ไซส์ สองสองห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ เหมาะกับรถ SUV และ CUV โดยตรงนะคะสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือว่าทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Honda CRV มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ